ให้เสียงภาษาไทยโดย NongNa โปเกมอนโก ตอนโปเกมอนในตำนาน เรื่องราวเดิมตอนที่แล้วเขาได้ออกตามหาโปเกมอนในตำนาน แต่เขาก็ไม่ได้พบโปเกมอน และสิ่งที่เขาพบก็คือเจ้าหมูน้อยนั่นเอง เขาได้เรียกเจ้าหมูน้อยมา เพื่อที่จะหลอกเจ้าหมูน้อยนั้นให้ตกมาเป็นอาหารของเขา แล้วจากนั้นเขาก็เรียกโปเกมอนซอมบี้คุงออกมา เพื่อที่จะได้มาจัดการกับเจ้าหมูน้อยยังไงล่ะ แต่สิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนนั่นก็คือ มีซูเปอร์ฮีโร่ที่มีชื่อว่าซูเปอร์เกย์เฮ้ยไม่ใช่สิซูเปอร์เกียนเขาเป็นคนที่พยุงความยุติธรรมเอาไว้ และเขาก็มาช่วยเจ้าหมูน้อยนั่นเอง และโปเกมอนของเขาก็คืออาเบะคุงซึ่งเป็นโปเกมอนที่หายากที่สุดในโลก แล้วโปเกมอนตัวนี้เป็นโปเกมอนที่ถึกมากด้วย แล้วพวกเขาจะทำยังไงต่อไป มาดูกันเลย อี
ฮ่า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 ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าเนี่ยมันคืออาเบะคุงยังไงล่ะขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเจ้าเนี่ยเป็นโปเกมอนในตำนานเจ้าไม่สามารถทำร้ายหรือทำอะไรมันได้เพราะว่ามันคือผู้แข็งแกร่งยังไงล่ะเจ้าเตรียมตัวเตรียมใจไว้ดีเถอะเจ้าซอมบี้คุง <laughs> อย่ามาหลอกซะให้ยากเลยดีกว่าฉันไม่กลัวหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็จัดการมาเลยอาเบะคุง
พร้อมเรียงซอมบี้คุง
ฮะพร้อมอะไร
เฮ้ย
หายไปไหนแล้ว
ยาลาไดกา
เฮ้ยอยู่ข้างหลังเหรอ
หน่อยแน่บังอาจทำซอมบี้ของฉัน ฉันไม่มีทางให้อภัยแกแน่เจ้าซูเปอร์เกย์
เฮ้ยบ้านน่ะฉันชื่อซุปเปอร์เกียร์ไม่ใช่ซุปเปอร์เกย์เฮ้ยเดี๋ยวถ้านายอยู่ต่อแล้วก็เดี๋ยวฉันจะต่อยนายปากแตกแน่หน่อยแน่
เขาชื่อซุปเปอร์เกย์เอาไม่ใช่สิซุปเปอร์เกียนคนคนนี้เขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยและเป็นคนใจดีด้วย
<laughs> นี่นายขู่ฉันเหรอเนี่ย มันช่างน่ากลัวจังเลยนะ ใครจะไปยอมแพ้กันเรา ฉันเสียศักดิ์ศรีหมดอย่างนี้ ฉันจะสู้กับนายเอง
ถ้านายคิดอย่างนั้นแล้วก็มาลุยกันเลยดีกว่า ฉันไม่มีทางออมมือให้หรอกนะ เดี๋ยวนายต้องโดนดีแน่
เฮ้ย ถ้านายแพ้ฉันแล้วก็โปเกมอนในตำนานของแกจะตกเป็นของฉันแน่ซุปเปอร์เกย์ ไปเลยซอมบี้หมู แล้ว skeleton ฉันเลือกนาย
ผมซอมบี้หมูครับ ส่วนผม skeleton ครับ
เอาล่ะซอมบี้หมูและ skeleton คุงไปจัดการพวกมันเลย
ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะอาเบะคุง ฉันเชื่อใจนายนะ
ยาลาไดก้า
ไอ้นี่ skeleton นายพร้อมหรือยังฮะ ฮะ ฉันพร้อมมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ ถ้างั้นพวกเราไปลุยกันเลยดีกว่านะ skeleton พร้อมไหม พร้อมสิ งั้นก็
อย่า
เข้ามาเลยอาเบะคุงเอ๋ย
เฮ้ย พวกนายเตรียมตัวไว้เตรียมใจไว้ให้ดี เย้ยเฮ้ย ตีลังกาหนึ่งรอบเพื่อความเท่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเข้ามาเลยเจ้าพวกซอมบี้หมูกับ skeleton คุง
อย่า แกตายเฮ้ย
เฮ้ยเยอะ ได้แค่นี้เองเหรอ
ไม่เป็นอะไรเลยเหรอเนี่ยหน่อยนะแก
เฮ้ย
เฮ้ย
น้อยแน่
พลัง ยาลาไดก้าตุยดาก
จู
เอ้ยแกโดนฉันแน่
นั่นมัน้ข้าไม้ตายอะไรเนี่ย
เอ ย ยา
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ยา ลา ได
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ก้า
เอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ เฮ้ยหน่อยแน่บังอาจทำเพื่อนฉันสเกเลตันอย่างนั้นเหรอแก ตายแน่เจ้าอาเบะคุงเอ๋ย
ใครจะไปยอมกันเล่า
อย่า
เฮ้ย เอานี่ไปกินมาเสยคางเอ้ย
อย่า
ฮะไม่นะซอมบี้หมูฉัน ยา เฮ้ยพลังยาลาเดเกอร์ตุยดากบนอากาศอย่าเอ้ย
เอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าอาเบะคุง
ช่วยด้วย
ฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอกฉันจะเอาโปเกมอนในตำนานมาให้ได้เฮ้ย ฉันว่าแล้วว่านายจะต้องตอบแบบนั้นถ้างั้นแล้วก็เอาไปเลยโปเกมอนในตำนานฉันเลือกนายอาเบะคุง
พวกเราคือสามพี่น้องอาเบะคุง
เห็นบอกว่าจะต่อสู้อย่างนั้นเหรองั้นก็มาเลยมาสู้กันเลยดีกว่านะแล้วก็ถ้านายชนะนายก็จะได้สามพี่น้องอาเบะคุงไปเลยแต่ถ้านายแพ้นายจะต้องโดนยาลาไนก้าหนึ่งทีโอเคไหมฮะ อะไรนะยาลาไนก้าอย่างนั้นเหรองั้นฉันขอโทษด้วยล่ะฉันผิดไปแล้วทีหลังฉันจะไม่ทำอีกแล้วนะฉันขอโทษด้วยนะสิ่งที่ฉันทำฉัน ไม่รู้เข้าไม่ถึงการฉันต้องขอโทษด้วยนะยังไงก็ให้อภัยฉันด้วยนะฉันจะไม่มาอีกแล้วล่ะฉันจะไม่มาจากโปเกมอนในตำนานอีกแล้วนะฉันขอโทษด้วยล่ะไปแล้วเกือบโดนตุยดากฟรีซะแล้ว
ฮะ
ฮ่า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 
ตลกจังเลยนะ
มันต้องใช้แผนนี้ ทางนั้นก็ดูแลตัวเองดีนะเจ้าหมูน้อยแล้วเจอกันใหม่นะ
อ่ะอย่าเพิ่งครับ
มีอะไรเหรอ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยชีวิตผมวันนี้เอาไว้นะครับผมจะตอบแทนยังไงดีครับ
ตอบแทนอย่างนั้นเหรอก็เป็นคนมีน้ำใจในสังคมยังไงล่ะเอาไว้เจอกันใหม่นะเจ้าหมูน้อยพลังซุปเปอร์ตอน
อ้ายเหม็นจังเลย
อย่า
น้องๆสามารถรับชมคลิปตอนที่ 1 ได้โดยที่คลิปวิดีโออยู่มุมซ้ายเลยนะครับเป็นกรอบสีเหลืองสามารถกดได้ตรงนั้นเลยนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสามารถติดตามได้ที่ Fanpage NongNa หรือ IG นะครับ nong_nd นะครับ NongNa นะแล้วก็ YouTube NongNa นะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับคลิปอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าทำนานนะ <laughs> โอเคไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับส่วนมากจะเล่นเกมนะ <laughs> โอเคยังไงก็ขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วเจอกันนะอีบาย